หน้าขึ้นได้
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ยินดีต้อนรับทุกคน
เป็นครั้งแรกที่พระองค์คิดเองได้พบกับนันทพร
ฉันสวยแท้ งามแท้ เฮ้ย เป็นอะไร เป็นอะไร กัดอะไรกัดอะไรกัดอะไร
เบาๆหน่อยเดี๋ยวเจ้าว่าตื่น และพาวันนี้ตื่นไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ตื่นปุ๊บบิณฑบาตปั๊บ
เป็นกิจวัตร สมายา อย่าได้ส่งเสียงอีกเลย
พี่คะ
อย่าเงียบ
ก็ได้
ฉันสวยแท้ งาม แท้ หยุด เป็นอะไรอีกเป็นอะไรอีกเป็นอะไร
มดมันยังไม่ไปเลย
มดอะไรอีกอะ
มด
กัดอะไร กัดอะไร
เธอมีน้ำมนต์ไหม
ทำไมเหรอ
เสกให้ฉันเป็นมดทีสิ
ไม่ขี่ มาทางนี้ดิมีทั้งหลัง
ไม่เอาว่ากลัวตาย
เปล่าไม่มีนะพี่
ปาก
ถ้ามีครั้งต่อไป ลิ้นขาดแน่
อ๋อก็ได้